จะขึ้นเครื่องบินขึ้นรถทัวร์เอาคันเบ็ดไปด้วยได้ไหมแล้วเอาไปจะไปวางไว้ตรงไหนของเครื่องบินหรือในรถทัวร์
ครับ
อ่าเอาเอาไปรถทัวร์ก่อนก็แล้วกันพี่
อ่ะโอเค
อ่ะพี่รถทัวร์เดี๋ยวผมเครื่องบินอ่ะเราแบ่งกันรถทัวร์อ่ะ
รถทัวร์นะครับอันดับแรก ถ้าท่านจะไปรถทัวร์วางได้แน่นอนก็คือใต้ท้องนะครับ
อืม
เพราะรถทัวร์เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถทัวร์ผู้โดยสารอยู่ทางด้านบนนะครับ
ด้านบนอ่า
แล้วก็จะเปิดด้านข้างขึ้นมาเพื่อจะไว้ของนะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับ ที่ท่าน ไม่ควรมองข้ามเลยก็คือเคสที่จะใส่คันครับจะต้องเป็นเคสที่ค่อนข้างแข็งแรงหน่อยนะครับเพราะว่า
อืม จำเป็นต้องถึงท่านท่อเอลลอนไหมพี่
อาจจะไม่จำเป็นถึงขนาดนั้น เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราขอเป็นคนใส่เองได้ไหมบอกเด็กรถแล้วเดี๋ยวเราขอเป็นคนวางไว้เองได้ไหมอย่าเอาอะไรทับอะไรอย่างเงี้ยอ่ะท่านนั้นท่านวางได้ด้วยตัวเองท่านดูมุมมองที่มันดูแล้วไม่มีอะไรจะหล่นมาทับ
อืม อืม อืม
ผมคิดว่าเอ่อแค่นี้ก็น่าจะพออาจจะเป็นกระเป๋าใส่คันเบ็ดที่จะเป็นจะเป็นรุ่นและรุ่นที่เป็นพลาสติกนะครับแบบนั้นผมคิดว่าก็ป้องกันคันเบ็ดของของท่านได้แล้วนะครับเพราะว่า
อืม พอได้อ่า บอกบอกบอกเขาเรียกว่าบอกเด็กรถหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเขาเอาไว้บนสุดให้
ใช่
อ่าพวกนี้คุยกันรู้เรื่องฮะคุยกันรู้เรื่อง
ยิ่ง ใช่ครับ บอก
อืม
รบกวนนิดนึงอย่าเอาอะไรทับเพราะว่ามันอาจจะเสียหายได้นะครับ
ผม ผมเคยเจอไม่รู้พี่เก่งเคยเจอนี่เราพูดถึงคันท่อนเดียวอยู่นะพี่ที่มันยาวๆใช่ไหม
ครับครับ
ผมเคยเจอนะเด็กรถเขาบอกว่าพี่ตกปลากันเหรอมาเดี๋ยวไปไว้เขาไปไว้ไหนด้วยพี่เขาไปไว้ไว้หลังเบาะคนขับเขาบอกไว้เนี่ยพี่ไม่หายชัวร์แต่แต่ผมว่าไปอยู่ประมาณสามสี่คัน
ไอหายไม่หายแล้วครับ ครับ
อ่าแล้วตอนหลัง รถทัวร์เนี่ยพี่ถ้าและยิ่งถ้าเป็นคันสองท่อนนะพี่
โอ้ยิ่งง่ายถ้าสองท่อนเนี่ย เอ่อเผลอๆเราเอาติดตัวขึ้นมาชั้นบนได้เลยเพราะว่าบนบนเบาะนะครับที่เรานั่ง
อ่าใช่ ไว้ตัวไอ้ตรงด้านบนใช่ไหม
มันจะมี
อืมรางราง
ที่ไว้สัมภาระนะครับ เพราะว่าตรงช่องนั้นอะช่องยาวๆนั้นอะเอ่อส่วนใหญ่ไว้กระเป๋าได้เหมือนกันแต่ว่าจะกระเป๋าเนี่ยก็จะไม่ใหญ่แล้วนะครับ
อืม
อาจจะเป็นเป้สัมภาระติดตัวนิดหน่อยนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่กระเป๋าใหญ่ๆหนักๆก็จะอยู่ด้านล่างหมดแล้วนะครับ
ผมผมไปกับเพื่อนผมนี่ง่ายเลยนะใส่ซองผ้าไปใช่ไหมคันสองท่อน
ครับ
นั่งตรงไหนก็ไว้ข้างๆนี่แหละ
อืมถ้าสองท่อนก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับพกติดตัวขึ้นไปบนที่นั่งได้เลยนะครับ
อืม เออยิ่งตอนนี้ของทางเรามีคันสีท่อนด้วยโอ้โหอันนี้ยิ่งหมูเลยใส่กระเป๋าไปเลย
โอ้โหยิ่งง่าย ครับ
ยิ่งหมูเลยบอกเลยอันนี้ขนมเลยฮะ
ครับ
บางทีไปตกปลาอยากจะไปตกกับบางทีเรารู้ว่ามันเป็นคันประจำตัวเราแต่ว่าเอาไปไม่รู้จะเอาไปยังไงใช่ไหมก็เป็นอย่างเป็นเป็นในเป็นในรูปแบบนี้นะก็คือไปได้สงกรานต์เอาไปได้ติดไปได้แล้วก็ดูนิดนึงถ้าสงกรานต์ช่วงนี้มันก็จะพลุกพล่านหน่อยนะ
ครับ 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 ครับ
ขึ้นขึ้นลงหน่อยนะทั่วไปไม่มีปัญหาเอาขึ้นรถไปได้เลย
ครับบางทีก็เขียนชื่อติดสักนิดนึง
สบายสบาย
เขียนชื่อเขียนเบอร์โทรติดไว้ที่เอ่อที่เคสของคันเบ็ดนะครับ
อ่า อ่าเขียนไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับก็ถ้า
ครับเพื่อเป็นการยืนยันนะครับบางที
รถทัวร์ใจดีเอาได้พี่แล้วรถตู้อะแถมหน่อย
ครับ รถตู้เหรอครับ ถ้ารถตู้ก็ต้องใช้เคสนะครับ
เออ
เคสแข็งหน่อยแล้วสอดจากด้านหลัง
แล้วสอด แล้วให้คนเหยียบเอาเงี้ยพี่
เหยียบได้ไม่เป็นไรครับถ้าเคสเราแข็งพอ
อ่าโอเคใส่ใส่ท่อเอลลอนลงทุนซื้อหน่อยร้อยกว่าบาทท่อนหนึ่ง
ครับ ครับ
อ่าอ่าสอดจากด้านหลังมาเลย
แต่ถ้าบางท่าน อยากจะเดินทางบ่อยนะครับ ก็ไปซื้อในตัวนั้นนะตัวที่เป็นเคสสไลด์อะครับที่ใส่คันเบ็ดโดยเฉพาะ
อืม
มันก็มีรุ่นไม่แพงนะครับ รุ่นพันกว่าบาทก็มี สองพัน กว่าบาทก็มี สามพัน
แต่แต่ราคาพวกนี้มันขึ้นอยู่กับคุณภาพนะ
กว่าบาทก็มี ครับ
นะฮะขึ้นอยู่กับคุณภาพมากกว่าอืม แล้วทีนี้ก็จะเป็นเรื่องเครื่องบิน
ครับ
อ่าของเครื่องบินของพี่เก่งมีอัปเดตยังไงบ้างเอา
เครื่องบินก็ไม่ต่างกันนะครับ
คันขึ้นเครื่องเนี่ย
ก็คือต้องมีเคสใส่นะครับ
อืม ใช่
ที่ที่แข็งแรงแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือท่านต้องไปชั่งน้ำหนักนะครับ แล้วก็ลองไปวัดความยาวดูก่อน แต่ละสายการบินเนี่ย
อืม
บางครั้งเขามีกำหนดไว้ว่าเอ่อของสิ่งนั้นน่ะความจำกัดความยาวจำกัดน้ำหนัก ถ้าเกินอาจจะต้องซื้อเพิ่มนะครับ เราต้องศึกษาข้อมูลให้ดี
แต่แต่โดยแต่ถ้าแต่ถ้านะผมใช้อย่างนี้นะสายการบินโทรไปเอาประสบการณ์ผมแล้วกัน
ครับ
ผมนี่โหนานแล้วนะสิบกว่าปีก็ขึ้นไปแล้วมันทีนี้กฎกติกามันเปลี่ยนไปไง
ครับ
จากที่ถามมานะอันนี้ผมพูดโดยรวมนะถ้าท่านโทรไปเนี่ยต้องใช้ว่าท่านโทรไปถามนะเขาจะบอกว่าไม่เกินเมตรห้าสิบ
ครับ ครับ
แต่ต้องใช้ว่าหน้างานกราวท่านเอาไปแพ็คอย่างดีซีลอย่างดีไปขึ้นได้นะเขาก็จะแยกต่างหากอ่าแล้วก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเอ่อ
ครับ
oversize
ครับ เป็น oversize
เออเป็น oversize ไปถ้าบินในประเทศนะครับก็ของเนี่ยอาจจะออกมากันสุดท้ายเลย
อืม
อ่าสุดท้ายเลยครั้งก่อนเนี่ยผมไปสิงคโปร์บินไปคนเดียวนี่แหละจะไปตกปลาไปประชุมเรื่องงานด้วยเอาคันเบ็ดไปโอ้โหคันเบ็ดเอาไปเจ็ดฟุตสิบหรือไงประมาณเนี้ยสองเมตรกว่าล่อไปสองเมตรกว่าไปไปเอาไปเอ่อขึ้นเครื่องสิงคโปร์แอร์ไลน์ไปถึงปุ๊บไปถึงสนามบินเลยก็
ครับ
ใส่กล่องผมใส่กล่องกระดาษไปนะไปแบบง่ายๆนะ
อืม
<laughs> ไม่ไม่ได้มีเคสอะไรไปแบบง่ายๆเลยมีมาห้าคันมั้งไปถึงปุ๊บเขาบอกเนี่ยคันเบ็ดเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรโอเคชั่งน้ำหนักโดยรวมพอดีละยี่สิบกว่าโลก็โอเคขึ้นเครื่องไปนะพอลงเครื่องไปเพื่อนก็มารอรับอยู่ข้างนอกสนามบินไอ้ผมก็ยืนรอตรงที่สายพานนะ
ครับ
เออยืนรอตรงสายพานยืนรอตั้งนาน
ตรงเทอร์มินอล
เออยืนตั้งนานนานจนแบบของหมดแล้วนะกระป๋องกระเป๋าหมดแล้วนะเฮ้ยเราก็ตกใจคันเบ็ดแม่งไปไหนวะคันเบ็ดมันหายหายไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยมันเกิดขึ้นอะไรคันเบ็ดแล้ววะคือผมจะมาประชุมเรื่องงานคันเบ็ดเนี่ยต้องมากับผมถ้าไม่มาผมก็คุยเรื่องงานไม่ได้
ครับ
เออต้องเสียเวลาขนส่งมาเฮ้ยทำไมมันไม่มาวะเพื่อนก็โทรมาถามเอ้ยตกลงทำไมมันยังไงวะเนี่ยทำไมมันช้าเขาออกมากันหมดแล้วไม่เหรอวะเห็นบอกเมื่อกี้มาถึงแล้วนี่แล้วไม่ออกมายืนรอตั้งนานผมบอกรอของอยู่เขาบอกรอของอยู่อะเออรอของเนี่ยมันไม่มาวะเออสุดท้ายไปถามเจ้าหน้าที่ก็ไปถามนะสิงคโปร์พูดภาษาอังกฤษก็ถามว่าเฮ้ยไอ้คันเบ็ดผมมาอยู่ไหนก็ใช้ภาษาอังกฤษกันง่ายๆมันไม่ได้ยากก็บอกว่าเนี่ยคันเบ็ดเราเนี่ยเอามาด้วยอยู่ตรงไหนมันยาวนะอะไรเงี้ยเขาง่ายๆเขาทำไงเขาชี้ไปตรงนั้นเขาชี้อย่างเงี้ยนู่นผมชี้ไปไหนวะชี้ไปพี่ป้ายมันติดเลย oversize
อ๋อ
เฮียแล้วมันก็ทำลูกศรอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันเป็นมันไม่ได้เป็นสายพานนี่มันเป็นแค่ช่องอะ
ครับ
แล้วไปดูตรงนั้นมีกองอยู่ตรงนั้นนะคือมันมาถึงตั้งนานแล้วเราไม่รู้
ครับ อ๋อเราไม่รู้ครับ
เราไม่รู้คือมันก็ชี้มันชี้มันแล้วมันก็ยิ้มยิ้มนะดีมันไม่แซวผม
ครับ
เออคือทุกคนไปหมดแล้วตรงนั้นโล่งหมด
ครับ
ผมก็เงาเงาก็เอากล่องคันเบ็ดใส่รถแล้วก็เข็นออกมาเพื่อนก็ถามแล้วมันทำไมวะมันเกิดอะไรขึ้นวะมันรอนานขนาดนี้ก็ครึ่งชั่วโมงอะ
ครับ อืม
นานเกินไปละครึ่งชั่วโมงเออนี่ไงยากเหมือนกันวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ